พฤติกรรมของการ Throwback Pullback มันต่างจากแนวรับแนวต้านยังไงล่ะ
จะสามารถทำนายได้ว่าตอนที่ราคามันม้วนกลับมาเนี่ยประกอบกับเทคนิคที่เรามีเราจะสามารถพิจารณาการเข้าออเดอร์ณจุดนี้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกราฟจริง ตัวพฤติกรรม throwback pullback เนี่ยเราเอามาใช้ประกอบกันยังไงได้บ้าง แล้วถ้าเราเอาไปใช้กับเทรนด์ได้อย่างถูกต้องนะ โอ้โห
ใช่
เทรดปังๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้ว The Talented Trader Take Profit
วันนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนรู้เลยเนาะต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับก็คือเป็นในหัวข้อของกลยุทธ์มือโปร ใช้แนวรับแนวต้านให้เป็น EP 2 นะครับ
EP 2
EP 2 วันนี้ที่ทุกคนจะได้เรียนก็คือแยกระหว่างแนวรับแนวต้าน กับ
กับ
พฤติกรรมของการ throwback และ pullback เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างเนาะก็คือในเรื่องของแนวรับแนวต้านนั่นเองก็คือการที่ราคาเนาะสมมติว่าราคาเป็นเทรนขาขึ้นมาและราคาได้ถูกมาทดสอบที่แนวเดิมอย่างน้อย3ครั้งเนาะเมื่อกี้เป็นแนวรับเนาะรอบนี้เป็นแนวต้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่
ราคาเป็นเทรนขาลงมาแล้วอยู่ดีราคากลับขึ้นมา test เนี่ยแถวๆราคาเดิมเนี่ยอย่างน้อย3ครั้ง เราก็จะมองว่าจุดแนวเนี้ยเป็นจุดของการที่เป็นแนวต้านที่สำคัญนั่นเอง
ใช่แล้ว แนวราคาตรงที่ราคามา test นะคะ test แล้วไม่ผ่านไม่สามารถยืนเหนือได้ test แล้วไม่ผ่าน
ใช่ซ้ำๆ อย่างน้อย3ครั้งนั่นเองแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ราคาสามารถเบรกขึ้นไปได้แนวเดิมเนี่ยแล้วราคากลับมาทดสอบอย่างน้อย1ครั้งแบบนี้เช็คแบบนี้ได้ตรงจุดนี้ครับจะบ่งบอกว่าเขาเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านได้นั่นเองครับ
ใช่แล้ว คีย์นี้สำคัญนะ เพราะว่าการที่เราจะดูว่าราคาเนี่ยเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านหรือว่าแนวต้านเป็นแนวรับเนี่ยราคาจะต้องแสดงให้เราเห็นด้วยเนาะก็คือถ้าเป็นจากแนวต้านเป็นแนวรับเนี่ยราคาจะต้องรับอยู่อย่างน้อย1ครั้งนะคะค่ะ
ใช่ ครับ ทีนี้สิ่งที่ติจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องของแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับเราเคยเรียนเรื่องของเทรนไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เทรนนะครับก่อนหน้านี้เป็นการทบทวนเรื่องเทรนไปด้วยเทรนขาขึ้นเป็นยังไงนะต้องทำราคาทำ low ทำ high swing ที่สูงขึ้นในการทำ low ทำ high swing ที่สูงขึ้นของเขาเนี่ยต่างๆเหล่านี้ชุดเนี้ยที่เขาทำ low ทำ high สูงขึ้นมาเนี่ยในชุดของการทำราคาทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราตี trend line ชุดเนี้ยจังหวะที่ราคาม้วนตัวกลับลงมาตรงนี้นะครับแนว trend line ของเรานี่แหละ กลุ่มนี้ทั้งหมดก็สามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครรู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่า Channel เนาะก็จะเป็นลู่วิ่งแบบนี้ แบบนี้ก็มองว่าเป็นแนวรับแนวต้านได้เช่นเดียวกันเนาะชุดของการมา
ใช่
test ชุดด้านบนเนี่ยขอบบนก็มองว่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งว่าที่เราเรียนไปนะครับในส่วนของ EMA ไม่ว่าจะเป็น EMA ที่เราตั้งไว้ 50 100 หรือใครจะใช้มากกว่านั้น
อืม
หรือเส้นค่าเฉลี่ยใด ๆ ก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นค่าเท่าไหร่ เลือกใช้ให้เหมาะสมสุดท้ายแล้วเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านั้นครับ
อืม
เขาจะสามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งว่าสุดท้ายครับ
อืม
ทุกคนจะรู้จักในชื่อของ demand supply
ค่ะ
นั่นก็คือการที่เขาส่งราคาขึ้นไปได้ สมมติว่าเขาเกิด demand เกิดขึ้นเนาะ
อืม
ชุดนี้เราจะได้ยิน keyword ที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของ demand supply ครับ การที่ราคาลงมาทดสอบเนี่ย demand ยิ่งใช้ยิ่งอ่อนแอใช่ไหมแต่สำหรับ
อืม
demand เราสามารถใช้เหล่านี้เป็นจุด ที่จะใช้เป็นแนวรับได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมากกว่านั้น
อื ม
แต่เมื่อไหร่ที่การที่ demand ชุดนี้ครับ ถูก test อย่างน้อย 3 ครั้ง demand กลุ่มนี้จะไม่ใช่ demand จะกลายเป็นแนวรับที่สำคัญ ตอนแรกที่เรามองเห็นว่าเป็น demand เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่สำคัญแทน
อือฮึ
นั่นเองนะครับ วิธีการดูเนาะซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือในส่วนของทองคำของเรานั่นเองที่เราเห็นกันอ่ะซูมมากราฟจริงนิดหนึ่งเห็นเนาะชุดนี้นะครับเนี่ยจุดนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยเป็น
ค่ะ
demand อยู่ แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าชุดปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้เนาะสัปดาห์ที่แล้ววางแผนให้ดูแล้ว
ค่ะ
ชุดนี้ test 1รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ อ่ะชุดนี้มา test อีก กลายเป็นว่ากลุ่มนี้ตอนแรกเรามองว่าเป็น demand
อืม
สุดท้ายแล้วพอเขา test เกิน 3 ครั้งอย่างน้อย 3 ครั้งขึ้นไป ชุดนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่สำคัญ เห็นจังหวะที่ราคาเทตัวลงมาไหมสุดท้ายจุดนี้ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญเช่นเดียวกัน
อืม อา
ราคากระชากกลับขึ้นไปเลย ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วพฤติกรรมของการ throwback pullback มันต่างจากแนวรับแนวต้านยังไงล่ะ
จริงๆอะลักษณะของตัว Throwback Pullback เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็นพฤติกรรมของราคามากกว่านะคะก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยราคาเขามีการมาติดตรงนี้ใช่ไหมคะเหมือนอย่างที่โค้ชติตีบอกว่าถ้าราคาเขาติดอย่างน้อยเนี่ย3ครั้งขึ้นไปปุ๊บตรงบริเวณเส้นตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นแนวต้านใช่ไหมคะเป็นแนวต้านที่สำคัญแต่เมื่อราคาเนี่ยแสดงพฤติกรรมให้เราเห็นว่าเขาสามารถที่จะแทงทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้นะคะแล้วมีการย้อนกลับลงมาเนาะ
ครับ แนวต้านที่สำคัญ
ตรงลักษณะของราคาที่มันย้อนกลับลงมาเนี่ยแล้วมีการราคาเนี่ยจะเด้งกลับขึ้นไปลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการ throwback ขึ้นไป
ถ้าแปลเป็นไทยนี่ก็คือ
อืม
ราคาม้วนตัวกลับลงมาเพื่อกลับตัวขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็เหมือนมา test เด้งนั่นแหละที่ก่อนหน้านี้ที่ติอธิบายไปว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเปลี่ยนจากแนวรับหรือแนวต้านเนี่ยเขาจะต้องเบรกให้ได้ก่อนและกลับมา
อืม ใช่ ใช่ อืม ใช่
test อีกหนึ่งครั้ง
อืม
ตรงจุดนี้นี่แหละในการ test หนึ่งครั้งของเขาเนี่ยเรียกว่าพฤติกรรมของการ throwback หรือ
throwback
pullback แต่ถ้าเป็นในทฤษฎีของที่พี่ตาวาดตอนนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพในส่วนของก่อนหน้านี้ราคาเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมา test แนวต้านแนวต้านมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ อา
ราคาม้วนตัวกลับลงมาเมื่อไหร่ แนว area ทั้งหมดตรงเนี้ยที่พี่ตุ๊กตาตีเส้นแนวไว้เนี่ยเป็นจุดที่ราคามีโอกาสมาทำพฤติกรรม
จะเป็น
ใช้คำว่าพฤติกรรมนะ
พฤติกรรม
พฤติกรรมของการ throwback กลับขึ้นไป
throwback ขึ้นไป ลักษณะที่ราคาย้อนกลับลงมาเนี่ย แต่เหมือนมีอะไรไม่รู้ว่าขว้างราคากลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นตัวพฤติกรรมของราคา ซึ่งพฤติกรรมของการ
ใช่แล้ว
throwback ขึ้นไปเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้ในการประกอบเนาะ ในการเข้าเทรดของแต่ละเทคนิคของเราได้ด้วยนะคะ
ได้ ใช่แล้ว
เพราะว่าเราจะสามารถทำนายได้ว่า เฮ้ย ตอนที่ราคามันม้วนกลับมาเนี่ย ประกอบกับเทคนิคที่เรามีอ่ะ เราจะสามารถพิจารณาการเข้าออเดอร์ณจุดนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรม throwback หรือว่าขว้างราคาขึ้นไปนั่นเองเนาะ
ครับ เดี๋ยวให้อีกมุมมองหนึ่งแล้วกัน สมมติว่าราคาเดินทางขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นตลอดทางเนี้ย บางครั้งอ่ะเราจะสังเกตเห็นว่าชุดเนี้ยเฮ้ยเป็นเทรนขาขึ้นเว้ย แล้วบางทีเรารอรับข้างล่าง ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วราคามันเด้งแค่แถวเนี้ย ชึบแล้วก็เด้งขึ้นไป จุดตรงนี้แหละ แนวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าแนวของการที่ราคาม้วนตัวกลับลงมา และทำพฤติกรรมของการ throwback กลับขึ้นไป
Throwback
เก็ตไหมครับสำหรับจุดนี้ ทีนี้ throwback ผ่านแล้วไปดูฝั่งของ
ค่ะ
pullback กันบ้าง
pullback กันบ้าง ลักษณะของ pullback ก็ตรงข้ามกันเลยนะคะ ก็คือเดิมเนี่ยเขาเป็นแนวรับมาก่อนนั่นเองนะ
สมมติว่าเป็นแนวรับมาก่อน
เดิมเป็นแนวรับมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาสามารถที่จะชนะแนวรับตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ราคามีการม้วนตัวกลับขึ้นไปนะคะ
ครับ
ลักษณะที่ราคาม้วนตัวกลับขึ้นไป แล้วพอไปเจอแนวรับตรงบริเวณนี้เขาก็มีการถูก pull back ก็คือถูกดึงย้อนกลับมา อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมของการ pull back นั่นเองนะคะ มันจะตรงข้ามกับ throwback เนาะ ก็คือ throwback เนี่ยอย่างที่ติติวาดให้ดูเมื่อกี้ว่าส่วนใหญ่ throwback เราจะเจอในขาขึ้นนะคะ
แล้ว
ลักษณะของการที่เราจะเอาไปประกอบทริคในการใช้ในการเทรดเนี่ย เราจะเอาไปใช้ในกรณีที่เราจะเทรดหน้า buy เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของ pullback นะคะ ก็คือเราจะเอามาใช้ประกอบตอนที่เราจะเทรดหน้า sell นั่นเองนะคะ
เป็นพฤติกรรมที่จะเกิดในลักษณะของการเป็นเทรนด์ในช่วงของขาลง
ก็คือ ใช่
นั่นเองนะครับ
นะคะ ก็คือลักษณะว่าราคาเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงมาก่อน แล้วพอเราเจอ pullback เสร็จปุ๊บนะคะ ไอ้ช่วงที่ราคาย้อนกลับขึ้นไปเนี่ย เราก็จะพิจารณาเทรด sell ลงมานั่นเอง ประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกราฟจริงหน้างานกันด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าตัวพฤติกรรม throwback pullback เนี่ยเราเอามาใช้ประกอบกันยังไงได้บ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของน้องดัชนีกันดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว ว่าในพฤติกรรมของการที่เรียกว่าแนวรับแนวต้านบวกกับพฤติกรรมของการ throwback pullback เนี่ยดูยังไงนะครับในส่วนของกราฟจริงกันทีนี้จุดก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า
ใช่ใช่
ใน 4 ชั่วโมงตอนนี้เนาะราคาก็ทำเป็นเทรนขึ้นมาใช่ไหมยก low ยก high ขึ้นมาตลอดทางแล้วทีนี้เราจะเห็นว่าชุดเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราลอง run กราฟไปนิดนึงว่าเมื่อไหร่นะครับที่ราคาสามารถชนะชุด high ก่อนเดิมได้เนี่ยเราจะเกิดภาพแบบไหนนะชุดนี้ใช่ไหมมีโอกาสที่ราคาจะย่อแล้วก็ทำ throwback กลับขึ้นไปแบบนี้นั่นเอง
นี่ก็คือ throwback หรือว่า TB นั่นเอง
ใช่แล้วจริงๆ TB ไม่ใช่จุดนี้นะครับคือทั้งแนว area ตรงนี้เลย
แล้วก็มันเป็นพฤติกรรมด้วยนะ
ใช่เป็นพฤติกรรมนะครับเป็นพฤติกรรมเป็นการเรียกชื่อของพฤติกรรมนะครับ
ใช่
ทีนี้เราเห็นว่าชุดนี้เบรกขึ้นได้แล้ว
ก็คือปิดยืนแท่ง
กลับลงมาเห็นไหมว่าลงมา test แล้วก็ทำการ throwback กลับขึ้นไป
ต่อจริงๆจะเห็นว่าพฤติกรรม throwback เนี่ยเราเจอบ่อยมากเลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าเราเอาไปใช้กับเทรนด์ได้อย่างถูกต้องนะโอ้โหเทรดปังๆเลย
และยิ่งกว่านั้นครับถ้าใครมีชุดความรู้ของ checklist ที่ BRAVO TRADE Academy สอนไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ตามแต่รวมถึงงานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย
เป็นงาน 4 วันปั้นเทพดัชนีเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือตอนนี้นอกเหนือจากทองอะเทพดัชนีทั้งหลายก็วิ่งเร็ววิ่งแรงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับเทคนิคเนาะการเทรดดัชนีนะคะเราก็มีคอร์สเนาะเป็นคอร์ส
เป็นคอร์ส4 วันปั้นเทพดัชนีเรียน4วันด้วยกันวันที่21 22 สิงหาแล้วก็24 25 สิงหานะครับ
จะบอกว่าจริงๆอันนี้ฟรีนะเพียงแต่ว่าต้องทำคุณสมบัติใช่ไหม
4 วันปั้นเทพดัชนีทำคุณสมบัตินะครับมียอดฝาก500เหรียญทักหาแอดมินได้เลยทีเนี้ยคุณสมบัติผ่านทุกคนสามารถ
เข้าไปเรียนได้เลย
เข้าไปรอเรียนได้เลยในวันที่ 21 22 สิงหาแล้วก็ 24 25 นะครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกงานหนึ่งของเราก็คือเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นงาน
จับมือทำเทรดทองเป็นที่หาดใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งซึ่งงานทั้งสองงานนี้นะครับจะมี checklist ในการเข้าเทรดซึ่งที่เราสอนลงไปเนี่ย throwback พฤติกรรมของการ throwback pullback เนี่ยมีอยู่ในนั้น
จ้ะ
แต่เขาจะสอนวิธีการเข้าด้วยวันนี้เราอาจจะไม่ได้สอนวิธีการเข้าอย่างชัดเจนว่าจะต้องวาง TPSL ยังไงแต่ใน2งานนี้ครับ
มีแน่นอน
มีแน่นอน
ได้ trade setup ไปแน่นอน
ใช่
นะคะ
และทุกคนจะเข้าใจอย่างถ่องแท้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเก็บเล็กเก็บน้อย
ใช่แล้ว
งานแรกเนาะงาน4วันไม่ได้สูญเสียอะไรเลยทุกคนแค่ทำคุณสมบัติเข้ามา งานนี้หาดใหญ่
เรียนฟรี
ลงทุนหน่อยแต่ทุกคนได้เรียนกับอาจารย์เต้ยนะครับ
ไป
ไม่มีนะสอนแกมาสอนในราคาหลักหมื่นต้นๆนี่ไม่เคยเห็นเรียกว่าโอกาสน้อยมากทีนี้มาดู
US 100กันต่อ
ชุดนี้ก็เป็นพฤติกรรมของการ throwback กลับขึ้นไปใช่ไหมครับทีนี้รันต่อเห็นไหมว่ามันเด้งไปแล้วรอบนึง
เด้ง
ราคาปรับตัวลงมาต่ออีกทีหนึ่งทีนี้เรา mark ใหม่ mark ใหม่ mark ไหน mark high เดิมเลยครับเมื่อราคาเบรกได้มีโอกาสกลับมา throwback ได้เหมือนกันเราดูเบรกยังไม่เบรก
ยังไม่เบรก
จะเบรกแล้ว
แท่งเขียวอันแรกเนี่ยถือว่าเบรกหรือยังคะเดี๋ยวบอกพี่ๆเขานิดนึงก่อนใช่
ชุดนี้ยังไม่เบรกเพราะว่ายังไม่สามารถปิดยืนได้
ใช่
เนาะอย่างแบบนี้ยังไม่เบรก
พี่ๆต้องสังเกตพฤติกรรมมันนิดนึงเนาะถ้าเขายังไม่สามารถที่จะยืนเหนือตัว จุดแนวต้านซ้ายมือนั้นได้เนี่ยเราจะถือว่ายังไม่สามารถเบรกนะคะยังไม่สามารถยืนได้เนาะถ้าเขาย้อนกลับมา
ใช่แล้ว ไม่ย้อนแบบนี้ราคาขึ้นไปเลย
อืม
ลองลงไปดูครับเล็กซี่ว่า ข้างในมีอะไรไหมไม่น่ามีแล้วแหละเพราะว่าราคาพุ่งแรงเหลือเกิน
อืม
ปล่อยไปเลย เมื่อไหร่ที่ทำสวิงเกิดขึ้นใหม่
อืม
เรามา mark ใหม่แค่นี้เบรกได้เมื่อไหร่ยืนราคามีโอกาสทำพฤติกรรมของการ throw back
Throwback
เนาะคิดไว้แค่นี้พอ
อืม ค่ะ
ไปต่อ ยังไม่เบรก
ยังไม่ยืน
เบรกแล้ว
เบรกแล้วจึ๊บ
เห็นไหม
ยืน
เห็นชุดของการ throw back ไหมครับ
อืม
นี่เนาะชุดที่เขา ปรับตัวลงมา test นะครับถึงได้บอกว่าแนวเนี้ยคือ area ทั้งหมดที่ราคามีโอกาสปรับตัวลงมาใช้แล้วก็
ใช่แล้ว
ทำพฤติกรรมของการ throw back กลับขึ้นไปเห็นไหม
Throwback ขึ้นไป อืม
ชุดเนี้ยผ่านไหมครับสำหรับ throw back
ซึ่งจริงๆอ่ะการ throwback แบบนี้นะคะในลักษณะของการเข้าเทรดเนาะจะเห็นว่าในชุดแรกเนี่ยคือเราก็จะต้องรู้จุดที่เราจะเก็บ TP ด้วยหรือว่าเก็บกำไรด้วยเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเรา รู้จุดเข้าแต่ว่าเก็บกำไรได้ยังไม่แม่นหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะย้อนกลับมาชนกันทุนหรือว่า SL ได้เหมือนกัน
จุด throwback ต่างๆเหล่านี้ถ้าเราจะใช้อะถ้าเรามี
ค่ะ
checklist ประกอบเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทรนที่เราสอนไปแล้วนะครับแนวรับแนวต้านเนาะชุดนี้เราก็จะเห็นว่ามีการ
ค่ะ อืม
test ทดสอบหลายๆครั้งเห็นไหมไอ้แท่งเล็กๆเล็กๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแนวรับเป็นแนวต้านที่สำคัญก่อนหน้านี้เนาะเมื่อไหร่ที่ราคาเบรกได้ชุดเนี้ยเราเห็นแล้วว่ากลุ่มตรงเนี้ยมีการมาเช็คเด้งเห็นเส้นแนวนอนตรงนี้ไหมตรงเนี้ย
อืม จ้ะ ค่ะอืม
แท่งเนี้ย มีการมาเช็คเด้งไปรอบหนึ่งแล้วกลับลงมาทำพฤติกรรมของการ
อืม
throwback กลับขึ้นไปได้แบบเนี้ยก็เป็นการใช้
Throwback รอบนึง
แนวรับแนวต้านประกอบกับพฤติกรรมของการ throwback ซึ่งพฤติกรรมของการ
อืม
throwback เนี่ย จะใช้เป็นลักษณะของการที่เรามาสามารถใช้เทรดได้เหมือนกันแต่เราต้องรู้นะว่าการ
อ่า
SLTP ของเราควรจะเก็บถึงตรงไหน
ใช่แล
นั่นเอง้นะครับ
วใช่แล้วจะต้องรู้วิธีการวางที่เหมาะสมด้วยนะคะ
ใช่แล้ว มาต่อในส่วนของฝั่งของการ pullback กันบ้างมาดูตัวอย่างจริงนะครับ
อ่ะ
pullback เนาะเราจะเห็นว่าชุดก่อนหน้านี้เราก็มาดูในทิศทางของเทรนขาลงใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ราคาเนาะเป็นเทรนขาลงและชุดนี้ ทำ low ทำ high ต่ำลงนะครับเมื่อไหร่ที่ราคาเริ่มเบรก
อืม
ชุด low ของเขาได้ชุดนี้ low สุดชุดนี้ก็ได้ตรงนี้
อืม
เมื่อไหร่ที่ราคาเริ่มเบรกได้เนาะมาดูพฤติกรรมว่าเขามีโอกาสทำ pullback หรือเปล่าครับ
อืม
ราคาม้วนตัวกลับขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเราต้องรอตอนนี้สภาวะของการทำราคาของเขาคือ
อืม
sideway อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติขอให้รอเป็นเทรนขาลงก่อน
ใช่
เป็นเทรนขาลงแล้ว
อ่า
ทีนี้เราเห็นว่าชุดนี้เนาะทำ low ทำ high ต่ำลงชุดนี้นะครับราคาทำ low ทำ high ต่ำลงแล้วจุดที่ราคามีโอกาสกลับขึ้นมานะ
อืม
ทำพฤติกรรมของการ pullback ก็คือแนวนี้
สังเกตว่าโค้ชติติจะใช้จุดที่ชิดปัจจุบันที่สุดนะคะ
ใช่ขอแค่โครงสร้างปัจจุบันก็เพียงพอแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ดู ราคาไปต่อเลยพอราคาไปต่อเลยเราทำไงได้บ้างเราก็เลื่อนกลับมาที่ปัจจุบันที่เขาเบรกไปได้
อัปเดต ใช่ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเบรกได้แล้วเห็นไหมว่าราคากลับมา
อ่า
test แล้วรอบหนึ่ง
ใช่แล้ว
ตรงปลายไส้แท่งสีแดงตรงเนี้ยอันนี้ก็
อืม
pull back กลับลงไปแล้วนะ
อืม
มองทันปะอุ้ย
มองทัน
เนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ pull back กลับลงไป
จ้ะ อืม
เนาะ ไปต่อนะครับ ทีเนี้ยราคาเบรกกลุ่มนี้ได้เหมือนกัน กลุ่มนี้เนาะกลุ่มปัจจุบันชุดนี้เบรกไปราคาม้วนกลับขึ้นมาแต่อาจจะยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นจุดเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยจะเห็นว่าจะมีส่วนของ supply กดอยู่
ค่ะ
ซึ่ง เราจะมีสอนแน่นอนครับทุกคน
อ่าปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
อันนี้ปล่อย
ปล่อยแล้ว
พฤติกรรมของการที่ตรงเนี้ยม้วนกลับขึ้นมามีโอกาสทำ pullback บวกกับตัวนี้เป็นเทรนขาลง
supply เนาะ
supply
อ่า
โอเคไหมดูตัวอย่างถัดไปต่อ
อืม
ทีเนี้ยเราก็มาอัปเดตปัจจุบันอีกว่าถ้าชุดนี้เบรกได้ราคามีโอกาสมาทำพฤติกรรมของการ pullback
อืม
เบรกได้ยัง รอเบรกก่อนม้วนตัวกลับขึ้นไปแล้วทีเนี้ยโครงสร้างเปลี่ยนเราก็ค่อยเปลี่ยน
อ่า ใช่เราก็จะไม่ใช้ละจุดนี้นะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเลย เนี่ยราคาโครงสร้างเปลี่ยนแล้วจบแล้วนะครับสำหรับพฤติกรรมของการ pullback นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้นะครับ
อืม
ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น และก็เป็นที่สนใจของคนไทย ตลาดของทองคำมีความผันผวนของราคาสูง การมีความรู้ที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดทองคำ BRAVO TRADE ACADEMY เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เราจึงมีโครงการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดทองคำทั่วประเทศ โดยครั้งนี้เป็นโอกาสของคนหาดใหญ่และชาวภาคใต้ ที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจตลาดทองคำอย่างลึกซึ้ง ภายในงานคุณจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ โซนทำเงินที่กองทุนใหญ่ๆ ใช้ในการเข้าเทรด Demand และ Supply Zone ที่จะสอนอย่างเข้มข้น การดูแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง เคล็ดลับในการเลือกแนวรับแนวต้านที่ดีที่สุดในการเทรดทองคำ The Best QM Zone พร้อมเคล็ดลับในการใช้ QM เทรดทองโดยเฉพาะ พฤติกรรมของกราฟทองคำที่พบเจอและทำเงินได้บ่อยที่สุด งานนี้เราจะเริ่มต้นเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 29 สิงหาคม และวันที่ 31 สิงหาคม ที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เราจะมีการเวิร์กช็อปทั้งวันโดยจับมือทำจริง คุณจะกลับบ้านไปเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดทองคำที่เชี่ยวชาญแน่นอน ใครสนใจรีบทักหาแอดมินก่อนที่นั่งเต็มนะคะ